แบบเนี้ย
ครับ
ก็คือเราย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ดูแลเรื่องวัชพืชได้ง่าย วัชพืชขึ้นไม่ได้
อืม
สะดวกประหยัดแล้วก็ง่ายทน
ครับ
โดยเฉพาะขวดพวกนี้ก็คือทน
นอกจากพริกแล้วเนี่ยครับ เราสามารถเอาไปปลูกอย่างอื่นได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้เห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นมะเขือเทศ
เนี่ย โอ้นี่นี่นี่โอ
<laughs> มะเขือเทศ
้ยอองตองอองตอง โอ้สวยงามมาก
อย่าว่าอย่าว่าแต่ ผักกินใบขนาดกินผลแบบนี้แบบพริกแบบมะเขือเทศยังได้กินไอ้เรื่องผักกินใบไม่ต้องพูดถึง
โอ้นะครับผม
ปลูกผักในขวดน้ำหรือปลูกพริกในขวดน้ำเนี่ยมันดียังไงก็คือหนึ่งดูแลเรื่องวัชพืชได้ง่ายวัชพืชขึ้นไม่ได้
อืม
แล้วก็เราจะย้ายไปวางตรงไหนก็ได้ สะดวกประหยัดแล้วก็ง่ายทน
ครับ
โดยเฉพาะขวดพวกนี้ก็คือทนเป็นขวดน้ำเก่าที่เขาทิ้งหรือขายราคาถูกๆซึ่งเราซื้อมาราคาใบละหนึ่งบาท
ที่ซื้อมาใบละหนึ่งบาทเอง
ใช่ใบละหนึ่งบาท เริ่มแรกเราปลูกในเข่งเข่งมันใบละยี่สิบบาทเนาะ
ครับ
อ่าหนึ่งละแพง สองก็คือเข่งเขามีรูมีช่อง
ครับ
เวลาหญ้าเขาขึ้นเนี่ยเขาจะ เข้าไปในเข่งได้แต่ปลูก
อืม
ในขวดแบบเนี้ยจะดูแลเรื่องวัชพืชได้ง่าย
ขวดพวกนี้คือไปหาซื้อจากที่ไหนครับพี่ มีแหล่งไหมครับ ครับ
ของเรามันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือมีโรงน้ำที่เขาทำน้ำดื่มขายอยู่ใกล้ๆวัสดุพวกนี้มันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเขาขายให้ใบละบาทแต่วิธีการทำก็
อืม
เรามีขวดมาหนึ่งใบแล้วก็มาตัดตัดประมาณนี้นะ
คือจากขวดใบเดียวเลยใช่ไหมครับ
ขวดขวดใบเดียวครับขวดใบเดียวเนี่ย
ต้นทุนหนึ่งบาท
ใช่ปกติมันจะเป็นขวดแบบเนี้ย
โอ้โห อ๋อ นี่นี่นี่ครับ
อ่า อ่าปกติจะเป็นแบบนี้แล้วก็มาตัด
อ่า ครับ
ตัดประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฐานปุ๊บ
โอ้ ครับ
ฐานฐานตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รองน้ำอีกระดับหนึ่ง
ครับผม
อ่ามีการทดน้ำไว้เห็นไหม
อ่าฮะ
อ่าทดน้ำไว้
ครับ อ๋อ นี่มีรูด้วยนะพี่ เจาะเจาะรูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะพี่ว่าเจาะไว้ยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ครับ
พี่เจาะไว้กี่รูครับทั้งหมดนี้
อ่าประมาณสี่รู
สี่รูเพื่อ
เพื่อระ
ระบายเนาะ
ระบายน้ำออก
อ๋อ
ถ้าถ้าเราไม่เจาะรูตรงเนี้ย
ครับ
อ่าเราลดน้ำทุกวันอ่าลดน้ำทุกวันน้ำก็จะขึ้นมา
ครับ
อ่า มันก็อาจจะทำให้ระบบรากมันเน่าได้เอาเหล็กเอ่อ
เนาะ ร้อน
ลนไฟใช่เจาะ
อืม
ใช่ครับ
สูงจากพื้น อ่า มาประมาณสักหนึ่งนิ้วถึงไหมพี่
ใช่ใช่
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ก็คือเราแค่ทดน้ำไว้พอประมาณพอให้ราก
โอ้
ต่อไปเนี่ยรากเขากำลังเดินลงมาเห็นไหม
อืมโอ้
อ่า
นี่ โอ้ยรากเดินเต็มเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า อ่ารากต่อไปรากเขาก็จะลงมาปุ๊บมากินน้ำตรงนี้ด้วย
อ๋อ
อ่ากินน้ำตรงนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งน้ำที่เราลดเนี่ยเป็นน้ำปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยลดลงไปปุ๊บเขาก็จะลงมารากเขาไม่ได้กินเฉพาะน้ำกับ
ครับ
ปุ๋ยอากาศเขาก็ต้องการ
ครับ
ลงมาตรงนี้เขาก็มีอากาศ
อ๋อ
อากาศเห็นไหมเราเจาะรู
ครับ
เพื่อระบายหนึ่งระบายสองให้อากาศเขาเข้าไปด้วย
อืม
น้ำเอ่อพืชเนี่ยเขาได้กินปุ๋ยได้กินน้ำได้กินอากาศ เขาก็ให้ผลผลิตแบบเนี้ย
โอ้โห นี่นะครับ
แบบเนี้ย
สวยๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องรองพื้นขวดด้วยใช่ไหมพี่
ครับ ใช้ใช้ตะข่ายเพราะว่าถ้าไม่รองเดี๋ยวดินมันจะหล่นลงมาหมด
อ่า เนี่ยเดี๋ยว
ใช้ตะข่าย
เพื่อนๆจะอ๋อตะข่าย
มุ้งเขียวมุ้งเขียว
มุ้งเขียว แพงแงง
ใช่
มุ้งเขียว
เนี่ยเนี่ย
ข้างในเนี่ย พี่ แบ่งพื้นที่ยังไงครับดินนะครับ
เป็นดินปลูกธรรมดา
เป็นดินปลูกธรรมดาก็ใส่ได้เลยเนาะ
ใส่ได้เลย
เพื่อนๆอาจจะไปซื้อดินปลูกมาเป็นอ่าเจ็ดถุงร้อยมาใส่เลยก็ได้เนาะ
ใส่เลยก็ได้
ปุ๋ยเราก็ได้จากไหนพี่
อ่าปุ๋ยเนี่ยเราเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย
อ๋อ
หนอนแมลงวันลายก็เอาไป ใช้เลี้ยงไก่
ครับ
อาหารที่เราเอามาเลี้ยงหนอนแมลงวันลายก็คือเป็นพวกเศษอาหารเศษขยะอินทรีย์เศษผักผลไม้เศษขยะจากครัวของเรานี่แหละ
ครับ อือ
เอาไปเลี้ยงหนอนหนอนเขากิน หนอนก็โตแล้วก็เอาหนอนไปเลี้ยงไก่แล้วก็ได้ปุ๋ยจากขี้หนอนเนี่ย
โอ้ย
เอามาใส่ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้เคมีแม้แต่นิดเดียว
อือหือ
เป็นอินทรีย์ล้วนๆ
โอ้โหพี่ไอเดียดีมากเลยนะครับ
ใช่ อืมใช่ครับ
ทุกอย่างมันพึ่งพาอาศัยกันหมดเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
นอกจากพริกแล้วเนี่ยครับ เราสามารถอ่าเอาไปปลูกอย่างอื่นได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้เห็นไหมเนี่ย
อ่า
อ่าอย่างเช่นมะเขือเทศ
เนี่ยโอ้นี่นี่นี่โอ้
<laughs> มะเขือเทศ
ยอองตองอองตองโอ้สวยงามมาก
อย่าว่าอย่าว่าแต่ ผักกินใบขนาดกินผลแบบนี้แบบพริกแบบมะเขือเทศยังได้กินไอ้เรื่องผักกินใบไม่ต้องพูดถึง
โอ้นะครับผม
อ่าใช่
แน่นอนมาก แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะปลูกเลยนะครับ นี่ก็คือไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จัดการด้วยนะครับ
ครับ ใช่
อันนี้นะครับที่เขาคิดออกแบบมาอย่างดีนะครับ
ใช่ อืมใช่
โอ้โหต้นไม้ก็สวยงามนะครับอ่าวัชพืชเองนะครับ
เนี่ย เนี่ย
ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ใช่ปะ แทบแทบไม่ต้องขึ้นเลยแทบขึ้นไม่ได้เลยด้านข้างเนี่ยเห็นไหมโลกๆเนี่ยเราไม่ได้ยังยังไม่มีเวลาตัด
อืม โอ้โห ครับ
พวกนี้ก็ไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะมันก็ไม่ได้บรรดูดอาหารเนาะ
<laughs> ไม่เกี่ยว ใช่
โอ้โห
พวกนี้พวกนี้ก็เป็นแค่องค์ไม้ประดับ
สุดยอดเลย โอ้ยแน่นอนมากเลยนะครับพี่ แล้วเพื่อนๆนะครับ สนใจเรื่องราวสาระการเกษตรเนี่ยครับ สามารถติดตามพี่ช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
หลักๆก็จะอัปเดตคลิปเป็นประจำทางเพจ
ครับ
Facebook เกษตรทฤษฎีใหม่ไพศาลฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็มี YouTube ช่องตามหอยเกษตร
ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสาระความรู้ดีๆนะครับมันมีอีกมากมายเนาะครับพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทั้งเรื่องอ่าเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
แมงวันลาย
ใช่ครับก็ปลูกมะละกอให้ดกเทคนิคฝังหินฝังขวด
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรซอกกราวก็ต้องขอบคุณพี่สมหมายมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ